เราก็มาปั่น น้ำ ใบเตยกันนะเพื่อนๆ ใส่น้ำลงไปก่อนเลยยายยายไม่สนใจนะว่าน้ำมากน้อยแค่ไหนเราปั่นไว้ก่อนแล้วเวลาเราจะใช้อ่ะเราค่อยไปตวงเอาว่าเราจะใช้เท่าไหร่นะเพื่อนๆนะ เข้มถ้าเราถ้าเราปั่นเข้มเราก็ไปเติมน้ำ เราปั่นเราจะปั่นเข้มไว้ก่อนเพราะเวลาเราจะใช้เราก็เติมน้ำเอานะเพื่อนๆนะ เหลือเราก็ใส่ตู้เย็นไว้ได้ไม่มีปัญหา แล้วเราก็มากรองนะเพื่อนๆ โอเค วันนี้ยายจะทำสังขยาใบเตยนะเพื่อนๆ ก็มี แป้ง แป้งข้าวโพดนะห้าสิบกรัม แล้วก็น้ำใบเตยสามร้อย ถึงสี่ร้อยนะแล้วแต่ ถ้าชอบนิ่มก็สี่ร้อยถ้าชอบไม่นิ่มก็สามร้อยห้าสิบมลนะ แล้วก็ น้ำตาลครึ่งขีดเอาพูดเป็นขีดดีกว่าครึ่งขีดนมข้นหวานขีดหนึ่งเกลือครึ่งช้อนชานะเพื่อนๆมาทำกันเลยแล้วก็กะทิกล่องนึงเออยายลืมกะทิ แล้วก็กะทิพระเอกนะเพื่อนๆจะจะใช้กะทิคั้นสดก็ได้นะกะทิคั้นสดก็ใส่เท่ากันนะสองร้อยห้าสิบมล เท่ากับกะทิหนึ่งกล่องนะเพื่อนๆเอาว่าตอนทำอ่ะ เราก็ดูนะเพื่อนๆถ้ามันแข็งเกินไปเราก็เติมได้เติมตอนกวนนะอย่าไปเติมทีหลัง ถ้าเรารู้สึกว่าเออมันแข็งไปอ่ะ ยายใช้วิธีนั้นเพื่อนๆกะเนี่ย กะให้เพื่อนๆเข้าใจเฉยๆแต่ตอนทำอ่ะยายก็พลิกแพงเอาตามภาษาของยายนะเพื่อนๆนะ ขั้นตอนแรกยายก็จะใส่ไข่ก่อน ด้วยความเรียบร้อยของยายนะเพื่อนๆไข่ก็แตก แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไป น้ำตาลครึ่งขีดนะเพื่อนๆคนเข้าไป คนให้มันเข้ากันน่ะ เวลาคนเราก็คนให้ถึงขอบชามนะเพื่อนๆเพราะเดี๋ยวน้ำตาลมันจะติดอยู่แล้วมันจะไม่ลงไปละลายนะ อ่า ประมาณนี้นะเพื่อนๆ พอน้ำตาลละลายอ่ะเราก็เอานมข้นหวานใส่ลงไป พอคนน้ำข้นหวาน เข้ากันแล้วยายก็จะใส่กะทิลงไปใส่กะทิลงไป หมดกล่องเลยนะเพื่อนๆ ใส่เกลือลงไป กะทิหนึ่งกล่อง เกลือครึ่งช้อนชานะทุกคน แล้วก็คนต่อ คนให้เข้ากัน ระหว่างคนให้เข้ากันนี่ยายก็จะทยอยใส่แป้งเลยนะเพื่อนๆ แป้งห้าครึ่งขีดอ่ะ อย่าไปพูดเป็นกรรม เพราะยายคนโบราณ พูดเป็นขีดไป เสียดายไข่ที่มันติดถ้วยนะ เอากะทิมาใส่ แล้วก็ปาดลง คนให้เข้ากันนะ แล้วก็ ใส่ น้ำใบเตยลงไปเลยเพื่อนๆ น้ำใบเตยเนี่ยนะ ถ้าใครอยากให้เข้มข้นนะ ตอนปั่นให้เอาใบ ให้เอาดอกอัญชันใส่ไปด้วย ใบเตยสิบใบนะ ยายใช้สิบใบ ดอกอัญชันก็สี่ห้าดอกใส่ไปเลย แล้วแต่ เพราะว่าพวกนี้ถ้าเราทำไว้อ่ะ มัน มันไอ้นี่ได้ มันเก็บไว้ได้ เก็บใส่ตู้เย็นไว้ได้ ทำให้มันเข้มข้นไว้ แล้วเราก็เก็บใส่ตู้เย็นไว้ เดี๋ยวยายจะกรองนะ ขั้นตอน รวบรัดแล้วก็กรองนะเพื่อนๆ ยายใช้ผ้าสองชั้นเลยนะ กรอง กรองและแป้งที่ เราตีไม่แตกอ่ะ มันก็จะแตกนะเพื่อนๆนะ แล้วก็ไข่เคยอะไรอ่ะ ที่เราตีไม่แตกอ่ะ มันก็จะละเอียดตรงนี้แหละ ยายก็จะใส่คืนกระมังไปนะเพื่อนๆ กรองครั้งเดียวพอ ระหว่าง ระหว่าง ตีเอ่อแป้งให้เข้ากันนะเพื่อนๆ ยายก็จะตั้งน้ำไว้ ตั้งน้ำให้เดือด น้ำเดือดแล้วนะเพื่อนๆ ยายก็จะยกกระมังมาตั้งไอ้น้ำ กระมังยายพอดีเลยกับหม้อ แล้วก็คนไปนะเพื่อนๆ คนไปเรื่อยๆ แล้วถ้าเกิดว่าเราได้ที่แล้วใช่ไหมเราคิดว่าเราพอแล้ว มันหนืดพอแล้วสุกแล้วได้ที่แล้วแล้วมันยังเหลวอยู่อ่ะเพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะคะเพราะว่าถ้าเย็นแล้วอ่ะเขาจะหนืดพอดีเลยแต่ถ้าเราเอาหนืดหนืด ตอนที่ยังอยู่บนเตานะพอลงจากเตามันจะแข็งไม่อร่อย อืมอร่อย อุ้ยอร่อยมากหอมละมุนเลยอ่ะ เดี๋ยวพอพอพอว่ายายเสร็จแล้วยายยายปิดเตาแล้วอ่ะยายก็ไม่ทิ้งเลยนะยายก็จะยืนเฝ้าคอยคนอย่างเงี้ย จนเขาได้ที่อ่านะเพื่อนๆประมาณนี้นะยายก็ จะปิดเตาแล้ว ปิดเตาแล้วยายก็ยังจะคนต่อนะ ชนต่อจนเขาคลายความร้อนแล้วยายก็จะหยุดนะเดี๋ยวมาดูตอนป้ายขนมปังกันว่าจะอร่อยไหมเพื่อนๆก็ได้ประมาณนี้นะเพื่อนๆสังขยา กำลังกำลังทาขนมปังเลยนี่ขนาดนี้ทาขนมปังกำลังสวยเลย ถ้าใครทำแล้วบอกยายทำไมหนูทำแล้ว ใสจัง เติมแป้งข้าวโพดเพื่อนๆเติมแป้งเข้าไป ถ้าทำไมบอกอู้ยายหนูทำทำไมข้นจังเติมกะทิเข้าไปเพื่อนๆเติมกะทิเข้าไปทุกอย่างปรับได้นะ แต่ให้ปรับตอนตอนกวนนะ ปรับตอนนั้นเลยเพื่อนๆเอาตามที่เราชอบเลยหวานน้อยไปก็เติม จะปรับอะไรปรับตอนเรากวนนะเพื่อนๆและจะอร่อยถูกใจ ตามนั้นเลยค่ะ สังขยายายเสร็จแล้วนะเพื่อนๆ อ่าแล้วก็คนกินรอแล้วครับ
รออยู่แล้วใช่เดี๋ยววันนี้เรามาดูขนมปังยัยเทืองนี่เราได้ขนมปังมาแล้วหนึ่งปอนด์ เสร็จปุ๊บนี่เราก็จะราดด้วยสังขยา ฉ่ำๆกันไปเลยเพื่อนๆทำเองมันดีอย่างนี้นะครับนี่ไม่ต้องกลัวหมดนะครับนี่เปิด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 นี่ครับเพื่อนๆเปิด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 เสร็จปุ๊บนี่นะครับนี่คนชิม เป็นไงวะโน้ต
อร่อยนะ
หวาน
อร่อยนะ
หวานน้ำลองไหม
แม่กินแล้วแม่กวนแม่ก็กินแล้ว
มาลอง
คนกวนกินคนแรก
อืม เนี่ย
อร่อยนะเพื่อนๆ
ทาเองไหม